โอเคครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำพระกันนะครับ ถ้าหากสนใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะฮะ ดำริเวทวิทูนะฮะ D A M R I W E T W I T O O นะครับ สำหรับเหรียญแรกก็จะเป็น เหรียญของท่านอาจารย์มั่นนะครับเหรียญอาจารย์มั่น นะครับ ด้านหลังเป็น อัฐบริขารนะครับ เหรียญอาจารย์มั่นหลังอัฐบริขารนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ออกที่ วัดเจดีย์หลวงนะครับ อันนี้ก็คือ สังเกตสังเกตที่รอยหูตัดขอบตรงนี้ครับก็คือ อ่าอันนี้ประกันแท้นะครับเข้ามาชมกันได้นะครับเหรียญอาจารย์มั่นปี หนึ่งสี่ นะครับ วัดเจดีย์หลวงอ่ะทีนี้เหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองก็คือ เหรียญรุ่นแรกธนาคารศรีนครนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบสามเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพิธีใหญ่ เหรียญหนึ่งในกรุงเทพในยุคนั้นนะฮะก็คือ เกจิ ทั่วกรุงเทพก็ ทำการปลุกเสกนะครับอันนี้ก็เหรียญนี้ก็คือ การันตีแท้สนใจก็เข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี D A M R I W E T W I T O O นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็น รูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ก็คือ อมีโค้ดนะครับเราไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับไม่ทราบที่สร้างแล้วก็ แต่อันนี้ก็คือ โดยสภาพองค์พระแล้วก็คืออันนี้ แท้แน่นอนนะครับอันนี้คือลักษณะของตะเข็บข้างนะครับ อ่า ครับ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำกันสามชิ้นถ้าชอบก็ ไลน์ ไอ ดี D A M R I W E T W I T O O นะครับ ดำริเวทวิทูนะครับแล้วก็เดี๋ยว พบกันในโอกาสหน้าครับหรือไม่ก็ ไลน์ ไอ ดี เข้ามาทักทายกันเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ